โอเคกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะภาคสดเลยโอเค นี่ผมจะมา กินของ ที่เคียดอะไรวะ ตรงอันนี้ผมคือผมไปเดินไปเที่ยวห้างมาแล้วก็เจอนี้ก็น่าสนใจดีก็เลยมาถ่ายนะไม่รู้อารมณ์ไหน โอเคมาเริ่มเกมเลยเหี้ย ถือกล้องมือเดียว เกะโคตรยากเลย อะไรแหลมๆมั้งวะ ตรงนี้แหลมอยู่แป๊บนึงท่านผู้ชมโอเคโอเค โอเคแป๊บ โอ้ fuck ได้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  ได้เว้ยวัด โหเห็นนะกู เดี๋ยว what the fuck ตกไอ้เหี้ย มา อันนี้ โอ้โหรูปทรงกล้วยซะด้วยเย็ดเข้ โคตรจ้าบเลย มาลองกินดู ช็อกโกแลต ไอ้เหี้ย เหมือนไอติมอะไรสักอย่างเอาเลย เนสเล่ช็อกป๊อปกล้วยวะเอ้ย เนสเล่ช็อกป๊อปกล้วย เอ๊ะก็ไม่แย่นะ ก็อร่อยดี ก็ไม่แย่อะไร อร่อยเลยเฮ้ยสฟันกู พอก่อน เออ อย่าผมไม่กินเยอะกันผมลดน้ำหนักอยู่นะ เดี๋ยวอ้วน ก็ น้ำตาล 55% เย็ดแค่เหี้ยน้ำตาล 55% โอเค ก็ รีวิวแค่นี้แหละ ก็ไปซื้อกันได้ก็อร่อยอยู่ว่าคล้ายไอติมเนสเล่ช็อกป๊อปกล้วยใช่ไหมวะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ โอเค เอาจัดว่ารสชาติก็ไม่แย่อะไรมากมายนะโอเค ถ้าเต็ม10ผมให้สักประมาณ7แล้วกันนะ มันก็ค่อนข้างที่มันก็ไม่อร่อยอะไรมากมาย <laughs> มันก็โอเคนั่นแหละนะก็เหมือนกับกล้วยผสมช็อกโกแลตนั่นแหละ ก็คล้าย รสชาติคล้ายแบบไอติมเนสเล่ช็อกป๊อปกล้วยอ่ะเอาง่ายๆ โอเค อันนี้สปอนเขาไม่สปอนเซอร์นะกินเฉยๆอยากกินเฉยๆนะ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์อะไรทั้งสิ้นนะโอเค ไปแล้วบาย